การแข่งขันนัดที่ 2 ของทัพสาวไทยของเรานะคะในมหกรรมซีเกมครั้งที่ 19 นะเมืองหางโจวประเทศจีนนะ วันนี้ทัพสาวไทยนะคะ แข่งกับมองโกเลีย โดยสาวมองโกเลียนี่ก็ใช่ว่าเขาจะแบบยอมแพ้นะทุกคน เขาสู้เขาอึดเขาทนเหมือนกันนะในการแข่งกับเราเนี่ย ในช่วงเซตแรกนะคะ สาวไทยก็ใช้มือเซตอย่างเอสิริมามานากิจนะ เป็นมือเซตลงเป็นตัวจริงเลยนะคะ แล้วก็ได้คว้าวิภาวีสีทองมาเป็นหัวเสา บีมบิมิชาก๊กรัมออมสินสศิภาพรจันทมิสุทธิ์แล้วก็ middle block เราก็สลับสลับกันไปในเซตแรกก็จะเป็นทัดดาวนึกแจ้ง ในเซตที่ 2 ก็จะเป็นจรัสพรบรรดาศักดิ์สลับกับเตยหัตยาบำรุงสุขนะ ส่วนลิเบโร่ของเราก็คนเดียวเลยโดดๆปิยนุชแป้นน้อยค่ะ ในเซตแรกสาวไทยก็เรียกว่าปล่อยพลังเลยนะ คือสกอร์ในเซตแรกนี่ไทยเอาชนะมองโกเลียมาด้วยคะแนน 25-14 เลยนะรุ่นถือว่าห่างมาก ตัวเต็งตัวหลักของเราก็น่าจะเป็นวิภาวีสีทอง ออมสินสศิภาพรแล้วก็บีมีพิจากกรำนะคะในการทำคะแนน ส่วนทัดดาวนึกแจ้งก็ลงไปบล็อกและตีบอลเร็วได้หลายลูกเหมือนกันนะพอมาในเซตที่ 2 นะคะ ทางโค้ชด่วนดนัยศิวชรเมธกุลก็ได้เริ่มอยากลองผู้เล่นแล้ว ก็ใช้เป็นโมเมธนัชชาสุขสดลงมาบ้าง แต่ในช่วงต้นเซตก็ยังเป็นมือเซตเอสิริมามานกิจอยู่นะ แต่พอมากลางกลางเซตแล้ว ก็มาเปลี่ยนเอาพรพรรณ เกิดปราชญ์ลงไป เพราะว่าสาวมองโกเลียเนี่ยตีตื้นสาวไทยจนมีบางช่วงก็คือคะแนนนำสาวไทยด้วยนะทุกคนในเซตที่ 2 ก็คือเกือบไปแล้วอะแต่สุดท้ายสาวไทยก็เอากลับมาได้นะคะ และในเซตที่ 2 สาวไทยก็ชนะมองโกเลียด้วยสกอร์ 25-20 ก็ถือว่ามองโกเลียก็ไม่ยอมแพ้จับรูปแบบเกมของเราได้มากกว่าในเซตแรก คือสาวมองโกเลียนี่ต้องบอกว่าเขาผิดพลาดเองก็เยอะนะคะ ลูกเสิร์ฟนี่ผิดพลาดเองเยอะเหมือนกันนะ พอมาในเซตที่ 3 ทางโค้ชด่วนนายก็เปลี่ยนผู้เล่นอีกแล้วนำบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเราลงมาเป็นตัวจริงในเซตที่ 3 นะคะ และมือเซตก็ยังเหมือนในเซตแรกก็คือเอสิริมามานากิจและคงบีมพิมิชาก๊กรัมย์ไว้แบบ 3 เซตรวดเลยนะ ในเซตที่ 3 วิภาวีก็ได้พักนะคะ ที่จริงสไตล์รูปแบบการเล่นของสาวมองโกเลียนี่ตัวเล็กนะ แต่คล่องแคล่วพอสมควรเลยนะคะ ในรูปแบบเกมของเขา แต่สิ่งที่เขาทำเสียแต้มเองก็คือมันเหมือนข้อผิดพลาดของเขาเองอย่างแบบตีติดเน็ต มีโอกาสได้บุกแต่ก็บุกแบบติดเน็ตอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าเขาก็พัฒนาขึ้นเยอะนะ แต่ลูกเสิร์ฟที่เสียเยอะเหมือนกันนะสาวมองโกเลีย แต่พอเราแข่งกับเขานี่คือเราก็ต้องมีสติทุกลูกเลยนะ เพราะว่าเหมือนถ้าเขาไหลแล้วเขาก็ไหลเลยนะสาวมองโกเลีย วันนี้ middle block ของไทยก็ทำผลงานได้ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นทัดดาวนึกแจ้งอัธยาบำรุงสุขรวมไปถึงจรัสพรบรรณศักดิ์ก็คือบล็อกดีไหลหลังดีบอลเร็วหน้าเน็ตดี ที่เราจะเห็นว่าเอ้ยอัจฉราพรคงยศยังไม่ได้ลงเลย บุ๋มบิ๋มชัชชุอรเพิ่งมาลงในเซตที่ 3 เองก็คือว่า โค้ชรู้อยู่แล้วว่าในรอบ 8 ทีมที่เราจะได้เข้ารอบ เราต้องเจอกับญี่ปุ่นและคาซัคสถานนะทุกคน คือเป็นอะไรที่น่าจะเชื่อเฉือนที่สุดแล้วในรอบ 8 ทีมสุดท้าย เพราะก็เอาแค่ 2 ทีมเข้าไปสู่รอบ 4 ทีมอีก ก็เก็บตัวหลักไว้ค่ะทุกคน เก็บแบบตัวเต็งๆไว้ไปสู้กับญี่ปุ่นและคาซัค เพราะหนักมากๆ พอปล่อยสาวชัชชุอรลงมาในเซตที่ 3 ก็ต้องบอกว่า โอ้โห ฝ่ามือพิฆาตกลับมาแล้ว มองโกเลียสิ่งที่เห็นผิดพลาดชัดพอสมควรเลยนะคะก็คือมือเซตจะเซตเตี้ยนิดนึง คือเซตให้ตัวตบตัวตีหรือแม้แต่บอลเร็วหน้าเน็ตเตี้ยไปนิดนึงทำให้ตัวตีก็ตีไม่สะดวกตีไม่เต็มที่ก็เลยติดเน็ตอันนี้จะเห็นได้ชัดสำหรับมือเซตมองโกเลียนะคะ ในทัวร์นาเมนต์เอเชียนเกมนี้ก็ยังไม่เห็นชัชชุอร jump serve นะ น่าจะไปรอจัมป์กับญี่ปุ่นและคาซัคหรือเปล่า ขนาดไม่ power jump serve นะคะ แต่ว่าก็ยังเสิร์ฟตัดเกมรุกแถมเสิร์ฟ ace ได้ด้วย เกมเสิร์ฟของสาวไทยในแมตช์ที่2เนี้ยไม่ค่อยมีปัญหานะ เสิร์ฟเสียน้อยนะคะ รวมไปถึงการแก้บอลก็แก้ได้ดีด้วย รวมไปถึงบอลแรกก็รับได้ดีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้เจอทีมที่หนักเท่าไหร่หนักเท่าแบบหนักเท่าญี่ปุ่นหรือคาซัคที่เราจะต้องเจอในรอบ 8 ทีมเนี้ยอ่ะก็ต้องมารอดูรอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะคะ ในเซตที่ 3 นี่ก็คะแนนห่างพอสมควรเลยนะ สาวไทยห่างไปกว่าแบบ 11 คะแนนเลยนะคะ สาวมองโกเลียเซตที่ 3 นี้ก็คงเหนื่อยแล้ว เพราะในเซตที่ 3 พอส่งชัชชุอรโมกศรีมาก็ทำให้เราได้แต้มเหมือนไวขึ้นอ่ะ คือมันจบในลูกแรก เสิร์ฟมาบอลแรกรับเข้ามือเซตจ่ายชัชชุอรก็ได้แต้มเลยในลูกเดียวทุกคนนึกออกปะเนี่ยคืออ่ะก็พูดได้เลยว่าฝ่ามือพิฆาตจริงๆ แล้ววันนี้นะคะ ในสนามของจีนเนี่ยเต็มสนามเลยนะทุกคน คือเต็มจริงๆ ที่จริงเขาอาจจะมารอดูจีนก็ได้ แต่ว่าจีนของเขาก็คือแข่งตั้ง6 โมงกว่าเลยนะคะ แต่ถือว่าเขามาดูไทยด้วยเนี่ยแหละ คือเขาให้ความสำคัญกับวอลเลย์บอลหญิงไม่ว่าจะเป็นทีมไหน เขาก็มาดูในสนามถือว่าเป็นกองเชียร์ที่ดี และสาวไทยก็เอาชนะมองโกเลียในเซตที่ 3 ไปด้วยสกอร์ 25-12 ค่ะ ในแมตช์ที่ 2 นัดที่ 2 นี้ในรายการเอเชียนเกมรอบแรกนะคะของสาวไทยเอาชนะไต้หวันไป 3-1 เซต และนัดวันนี้เอาชนะมองโกเลียไป 3-0 เซตค่ะ ถือว่าทำผลงานได้ดี เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ถ้าจะพูดจริงๆ ฟอร์มการเล่นก็น่าจะสาวไทยตีแล้วตาย สาวมองโกเลียตีแล้วไม่ตายเท่านั้นเอง คือสาวไทยปิดเซตจบลูกแบบสวยๆในแต่ละคะแนนแต่สาวมองโกเลียก็ปิดเซตจบลูกจบคะแนนยากกว่าเรา เพราะเราก็บล็อกได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือวันนี้ก็ถือว่าสาวไทยก็ทำผลงานได้ดีค่ะ เซตแรกสาวไทยเอาชนะมองโกเลีย 25-14 เซตที่ 2 25-20 และเซตที่ 3 25-12 ค่ะ นัดต่อไปนะคะ วันพรุ่งนี้จะพัก 1 วันนะสำหรับทุกทีมนะคะ แล้วก็จะไปเริ่มแข่งในรอบ 8 ทีมสุดท้ายในวันที่ 4 เป็นต้นไปค่ะ ตารางการแข่งขันโปรแกรมเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ เพราะว่ารอบ 8 ทีมเนี่ยโหดและไทยจะต้องเจอกับญี่ปุ่นและคาซัคแน่นอนนะคะ รวมไปถึงเราก็จะร่วมกับจีนไทเปด้วยนะ แต่ว่าเราแข่งกับจีนไทเปในรอบแรกไปแล้ว ดังนั้นเราก็จะไม่ต้องแข่งกับทีมเดิม ในรอบ 8 ทีมที่เราจะเข้าไปเนี่ยเขาจะเอาแค่ 2 ทีมนะคะ ของแต่ละกลุ่มมีกลุ่มละ 4 ทีม มี 2 กลุ่มเอาแค่ 2 ทีมเท่านั้นเข้าไปรอบลึกอีก 4 ทีมสุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยกันด้วยนะคะ วันนี้ไทยกับมองโกเลียฟอร์มการเล่นเป็นอย่างไรบ้าง เก็บตัวหลักไว้แบบเต็งๆเลยนะ เพื่อให้ไปแข่งกับญี่ปุ่นและคาซัคเอาซิเตรียมแล้วสาวไทยเตรียมแล้วอ่ะเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะนัดนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe กดกระดิ่งค่ะ แล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยค่ะ ในการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเจอญี่ปุ่นกับคาซัคสถานวันที่ 4 เป็นต้นไปนี้ด้วยค่ะ